ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องของต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวๆกันบ้างนะครับต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวๆนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นสไตล์มินิมอลและก็ต้องบอกว่าใครหลายคนนะครับชอบใส่สไตล์นี้มากนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่สวยหรูทีเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 กันก่อนเลยนะครับคู่นี้นะครับ ES 159นะครับ ES 159นะครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.33 กรัมนะครับอย่างที่เห็นนะครับวันนี้เป็นเม็ดเดี่ยวๆทั้งหมดเม็ดนี้เป็นเม็ดละ 7 ตังค์แบบนี้เลยนะครับเม็ดละ 7 ตังค์สวยๆแบบนี้นะครับตัวเรือนนะครับก็จะมีน้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ 0.15 กะรัตนะครับ 0.15 กะรัตนะครับคู่นี้ความพิเศษนะครับก็คือว่าตัวเรือนนะครับเขาจะมีส่วนขยายนะครับตัวเรือนเขาจะส่วนขยายเนี่ยทำให้เป็นขอบทองแบบนี้นะครับทำให้ต่างหูอ่ะดูเม็ดใหญ่มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าพอถอยห่างๆเนี่ยเสมือนกับเป็นเพชรเม็ดใหญ่ๆเม็ดเดียวนะครับคือ7ตังค์นะครับแต่ว่าตัวเรือนเนี่ยทำให้เพชรเนี่ยเหมือนขนาด20ตังค์ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกนะครับว่ารุ่นนี้ขายดีมากทีเดียวนะครับมากี่ทีก็หมดนะครับรอบนี้ผมมีอยู่2คู่นะครับราคานะครับราคาจัดกันไปที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทสำหรับต่างหู ES 159 คู่นี้นะครับใครสนใจต้องรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับคู่นี้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านแป้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวด้านหน้านะครับลักษณะเป็นสีเตยนะครับแบบนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคู่ที่1นะครับ ES 159 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไปต่อคู่ที่2กันบ้างนะครับ ES 163 163 ES 163ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.81 กรัมนะครับ 1.81 กรัมนะครับคู่นี้แตกต่างอย่างไรกับคู่ที่แล้วครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วขนาดเขารูปทรงเหมือนกันครับแต่ชิ้นนี้ใหญ่กว่านะครับเพชรนะครับเพชร2เม็ดแบบนี้นะครับเม็ดละ10ตังค์นะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.20 กะรัตนะครับ 0.20 กะรัตนะครับอย่างที่บอกครับตัวเรือนสไตล์นี้นะครับเขาจะทำให้เพชรเนี่ยหน้าดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาใส่อยู่ที่หูเรานะครับรับรองว่าเพชรดูใหญ่ดูเต็มนะครับและดูสวยมากเลยทีเดียวนะครับและราคาดูน่ารักมากทีเดียวอีกเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับเพชรเม็ดละ10ตังค์นะครับแต่ใส่ออกมาแล้วนะครับเหมือนกับใส่เพชรเม็ดละ30ตังค์ได้เลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับราคาอยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้นครับ 15,900 บาทนะครับสำหรับต่างหูเพชรรุ่นนี้นะครับเพชรเม็ดละ10ตังค์นะครับแต่ใหญ่เหมือน30ตังค์แบบนี้ได้เลยนะครับคู่นี้มี2คู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจให้รีบติดต่อด่วนอีกเช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่3กันบ้างนะครับ คู่ที่3นะครับคู่นี้เลยนะครับ ES 116นะครับ ES 116ครับต่างหูตัวเรือน 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.68 กรัมนะครับ 1.68 กรัมนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นรัดขอบแบบนี้นะครับรัดขอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับให้ความแข็งแรงทนทานนะครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่สวยไม่แพ้ใครนะครับใครชอบต่างหูแบบเท่ๆนะครับสวยๆเก๋ๆนะครับก็ต้องต่างหูสี่เหลี่ยมคู่นี้ไปเลยนะครับเพชร2เม็ดเม็ดละ9ตังค์นะครับเม็ดละ9ตังค์พอฝังหุ้มแบบนี้เขาก็จะดูใหญ่โดดเด่นดูเต็มๆแบบนี้มากขึ้นเลยนะครับน้ำหนักเพชรรวมนะครับอยู่ที่ 0.18 กะรัตแบบนี้นะครับ 0.18 กะรัตนะครับราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ 13,900 บาทนะครับสำหรับต่างหู10ตังเม็ดนี้อ๋อ9ตังนะครับเม็ดนี้9ตังนะครับก็ฉะนั้นครับก็จะได้ต่างหูหน้าดูใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าต่างหูรอบนี้ที่ผมนำมารีวิวนะครับ6คู่นะครับสามารถใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะครับใครสนใจแบบไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่สำหรับคู่นี้นะครับ ES 116ต่างหูสี่เหลี่ยมคู่นี้ 13,900 บาทนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมให้ดูด้านแป้นดิสด้วยอีกรอบนึงนะครับ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเค ไปดูคู่ต่อมากันบ้างนะครับ คู่ต่อมาเรามาดูใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับรุ่นนี้ก็คือรุ่น20ตังค์นะครับรุ่น20ตังค์อันนี้คือ20ตังค์แบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับตัวนี้นะครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.76 กรัมนะครับ 1.76 กรัมคู่นี้เป็นเพชรเม็ด2เม็ดนะครับเม็ดหนึ่ง20เม็ดหนึ่ง21นะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.41 กะรัตนะครับ 0.41 กะรัตนะครับใครบอกว่าอยากได้แบบเป็นเพชรเต็มๆนะครับไม่ต้องการแบบว่าเป็นแบบเป็นส่วนขยายแบบนี้ครับต้องจัดคู่นี้ไปเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่น 10 20 30 ตังค์เนี่ยเป็นรุ่นที่ใส่ในติดหูทุกๆวันนะครับใส่ได้ในทุกๆวันใส่กำลังสวยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวแบบว่าใส่เรียบง่ายนะครับเด็กผู้ใหญ่ใส่ได้กันทุกวัยทุกเพศเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับสามารถซื้อให้เป็นของขวัญก็ได้นะครับซื้อใส่เองก็ได้เพราะฉะนั้นได้ในทุกๆโอกาสเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ41 ตังค์คู่นี้นะครับราคาอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ 28,000 บาทนะครับสำหรับต่างหูเพชรคู่นี้นะครับต่างหูเพชรคู่นี้20 ตังค์แบบนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่างานนี้งานเรียกว่าใส่ได้เลยทุกๆโอกาสเลยจริงๆนะครับและก็สวยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ4คู่ที่ผ่านมานะครับเราก็จะคัดแต่น้ำ98 99 100ทุกคู่เลยนะครับอันนี้เขาจะเป็นเพชร non cer ยังไม่มี cer นะครับแต่อีก2คู่ที่เหลือนะครับจะเป็นเพชรใบ cer ทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ 28,000 บาทสำหรับต่างหูเพชร20 ตังค์นะครับ และคู่ต่อมาครับคู่ที่ 5 นะครับ ES 108 นะครับ ES 108 นะครับ ตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.76 กรัมนะครับ 1.76 กรัมนะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่า 2 คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นคู่ใบเซอร์ทั้งคู่นะครับ และคู่นี้นะครับก็จะเป็นเพชรใบเซอร์นะครับ น้ำร้อยนะครับ D Color VVS1 กับ VVS2 นะครับ ความน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 0.19 ทั้งคู่นะครับ 0.19 กับ 0.19 นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าขนาดก็ใกล้ๆกับ 20 ตังค์ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาหย่อนน้ำหนักลงมานิดเดียว ก็เลยได้เป็น 19 กับ 19 เลขสวยทั้งคู่แบบนี้เลยนะครับ และตัวเรือนนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเป็น4เตยแบบนี้นะครับ ใส่ง่ายๆ ใส่หรูๆ ใส่เก๋ ใส่ได้ในทุกๆวันอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ คู่นี้นะครับราคาอยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ 34,000 บาทนะครับ ได้ต่างหูเพชรน้ำร้อยสวยๆไปเลยนะครับหลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ ปกติเราต้องทำใบเซอร์ตั้งแต่รุ่น 30 ตังค์ขึ้นไปสิครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็จะมีทำรุ่นแบบ 20 ตังค์กว่าๆอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะว่ามีความต้องการมากขึ้นนะครับ และรุ่นนี้นะครับผมก็ได้ 19 ตังค์คู่นี้มาเป็นใบเซอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้ต่างหูใบเซอร์ในราคาที่ย่อมเยานะครับ ต้องจัดคู่นี้ไปเลยนะครับ 34,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ แล้วผมมีใบเซอร์ให้ดูประกอบด้วยนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ 0.19 DVVS2 นะครับ คู่นี้นะครับ แล้วก็เม็ดนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ 0.19 DVVS1 เม็ดนี้นะครับ ก็จะมี 2 เม็ดแบบนี้เลยนะครับ โอเค และคู่สุดท้ายนะครับ งานใหม่ของเราสวยและต้องบอกว่ามีคนถามหาแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ต่างหูเพชร 30 ตังค์นะครับ ต่างหูเพชร 30 ตังค์นะครับ มีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ผลิตนะครับ ก็บอกว่าครับ ตอนนี้ผลิตมาเรียบร้อยแล้วครับ ES 153 นะครับ ตัวเรือน 18K White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.98 กรัมนะครับ 1.98 กรัมนะครับ เพชรนะครับ 2 เม็ดนะครับ เพชร 2 เม็ดแบบนี้ เม็ดละ 30 ตังค์นะครับ เม็ดละ 30 ตังค์นะครับ เพชรใบเซอร์ GA น้ำร้อยนะครับ BGA น้ำร้อย ความสะอาดอยู่ที่ VS2 นะครับ 3 Excellent ทั้งหมดเลยนะครับ เม็ดละ 0.30 กะรัตแบบนี้นะครับ การฝังนะครับเราจะเป็นฝังด้วย 6 เตยแบบนี้นะครับ ตัวเรือนปรับขยายขึ้นมานิดนึง ให้เพชรดูใหญ่ดูเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าใส่แล้วดูเต็มดูสวยอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับ ใครสนใจต่างหูนะครับ รอบรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าใส่สวยนะครับ ใส่วันธรรมดาก็ได้ ใส่ออกงานก็โดดเด่นเสริมแจ็คเก็ตยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ DVS2 3 Excellent 30 ตังค์คู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นนะครับ 55,000 บาทนะครับ ได้ต่างหูเพชร 30 ตังค์ใบเซอร์ GA ถึง 2 เม็ดเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าราคานี้ครับจัดพิเศษเพื่อลูกค้าของเราทุกๆท่านนะครับ ใครสนใจก็ต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้รอบนี้มีคู่นี้คู่เดียวนะครับ ส สวยๆนะครับรูปนี้นะครับแป้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นฉลุแบบนี้นะครับก็จะมีความสวยงามมากทีเดียวเลยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าใครสนใจต้องรีบจับจองนะครับต้องบอกว่ามีคนติดต่อหลังไมค์มาแล้วด้วยจริงๆแต่ว่าผมเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าใครสนใจให้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นใบ cer ของเขานะครับก็จะมี30ตังค์2เม็ดนะครับรุ่นนี้ใบที่1นะครับ30ตังค์เม็ดนี้ แล้วก็อีกเม็ดนี้นะครับ30ตังค์2เม็ดแบบนี้นะครับเรามีใบ cer GIA ครบทุกเม็ดนะครับสามารถส่องเลขได้เลยอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับ ก่อนจบนะครับเราก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกสักรอบนะครับผมจะรีวิวเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเป็น6ตังค์นะครับ6ตังค์นะครับเปรียบเทียบผมให้ดู6ตังค์เปรียบเทียบกับ20ตังค์นะครับ20ตังค์นะครับแล้วก็ คู่นี้ก็คือ19ตังค์นะครับต้องจริงๆต้องบอกว่า3ขนาดนะครับแต่ว่าใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ6ตังค์คู่นี้นะครับ6 6 7ตังค์คู่นี้นะครับรวมกัน15ตังค์คู่นี้อยู่เม็ดนี้นะครับ 9,900 นะครับตรงกลางนะครับตรงกลางเป็นรุ่น20ตังค์ไม่มี cer นะครับอยู่ 28,000 ครับและถ้ารุ่นมี cer เป็น19ตังค์มี cer แบบนี้นะครับอยู่ที่ 34,000 นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลยนะครับ ต่อมา อันนี้โดดๆมาก่อน10ตังค์นะครับ10ตังค์อันนี้ออก9ตังค์ครับ9ตังค์สี่เหลี่ยมนะครับ 13,900 และสุดท้ายนะครับสุดท้ายรุ่นเทียบกันได้เลยเห็นๆนะครับอันนี้คือเป็นขอบช่วยเสริมแบบนี้นะครับทำให้ดูใหญ่นะครับ 15,900 บาทนะครับและแบบนี้นะครับเต็มๆแบบนี้นะครับ30ตังค์คู่นี้ 55,000 บาทนะครับชอบคู่ไหนนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแนะนำนะครับว่ารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับต่างหูแป้นเพชรเม็ดเดี่ยวแบบนี้นะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับทาง Line แอดก็ได้นะครับทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าแวะมาชมทางร้านหรือโทรศัพท์มาเราก็พร้อมดูแลเลยนะครับเรายังมีสินค้ามากมายอื่นๆอีกหลายๆ EP ให้ติดตามกันทุกสัปดาห์เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ EQ พ่อค้าเพชรวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ